ลา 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 ลา
เด่นนภา
เด่นนภา อะหยังอะ
มึงไปเวอร์ อุ้ย มึงจะไปเวอร์
สะดุ้ง
มีความสุขเนาะ ฮ้องฮำเพลงมาเนาะ
มีความสุขเจ้า วันนี้ข้าเจ้ามีความสุขหุบจ้องแหละ
หุบจ้อง เก็บ
เออ เนี่ย
มึงมีลับลมคมในบ่ดิ
บ่มีปี้
มี
บ่มี มีหยังบ่เดี๋ยวนะว่ามาแล้วมีอะหยัง
กูขับรถ กูขับรถ
ตึงวันนี้น้องมีอะหยังแถม
ก๋างกอง
เออ ก๋างกองแล้ว
ไปอยู่อย่างหั้น
ก็ไปเตียวจะออกไปอันหน้าปากซอย ไปกาด
ไปยังหยัง
ไปร้านของชำ
ลักกี้กดอู้กับบ่าว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มีความสุข น่าระรื่นชื่นอารมณ์สมอุรา
บ่าวคนไหน
ก็ก๋างกองเหมือนน้องขี่รถเครื่องนั่นเหรอ ใส่หมวกกันน็อกกี้เหรอ ถอดหมวกกันน็อกมาอู้กับมึง
อ๋อ มาน้อยน่ะ มันมาถามตังค์อย่าปี้
บ่ได้มึงกู้เงินร้อยละ 20 กะ
บ่ใจ้
มึงหยังมาเป๋นคนอย่างอี้
น้องบ่ได้กู้เงิน
มึงบ่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องคำ มึงจะไปกู้เงินเปิ้นกะ
ยังว่าไปเลยปี้โอ
อันนั้นเปิ้นยังมาถามสตางค์มึง
เปิ้นมาถามตังค์
อ๋อ มึงเดี๋ยวมึงหื้อสตางค์บ่าวกะ
หื้อสตางค์บ่าว แล้วจะเอาไหนมาหื้อ
แล้วมึงยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับเปิ้น
ตึงมื้อตึงวันจะซื้อห้าเหลี่ยมแม่ๆ ยังบ่มีกิ๋นฮะปี้
แล้วมึงยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับเปิ้น
ปี้น้องยิ้ม
เออ มีความสุข
เปิ้นมาถามตังค์ปี้ เฮามายิ้มปุ๊บไปยิ้มแบบ เฮ้ย อีเนี่ย แป๋งหน้าเจ้าหน้าเบาหน้าอย่างอัน เปิ้นจะอันไปฆ่าไผสักคน
มึงต้องมีลับลมคมใน เปิ้นมาถามมึงเรื่องมันหยังอ้อ
ถามตังค์
ถามตังค์
เจ้า
มึงเอาสตางค์หื้อบ่าวกะ กูจะบอกปี้สาวสองพัน กูจะบอกปี้ต๊อกแต๊ก บอกปี้แดง มึงเลี้ยงบ่าว
บ่ได้เลี้ยง ตึงวันนี้จะเอาตังค์ไหน
หรือว่ามึงกู้เงินร้อยละ 20 ห้ามเนอะ
ร้อยละ 20 น่ะ ตึงวันนี้กั๋วเขายักคอจะต๋ายหั้นน่ะ
ก็มาน้องได้ไหมหยังอ้อ
มาน้องเขาไปมาถามตังค์
แล้วมึงหื้อไปกี่บาท
ไปหื้ออย่างสักบาท ตึงว่าบ่มีสักบาท
หรือว่าบ่าวน้อยเลี้ยงมึง อีเด่น บ่าวน้อยเลี้ยงมึงไปจุเนอะ พรากผู้เยาว์
บ่มี บ่มี บ่าวน้อยน่ะ เอาสตางค์ มันเลี้ยงนะ
เอาสตางค์หื้อมึงกี่บาท
มันจะเอาสตางค์หื้อน้องเยียะหยัง ปี้โอ
กูตื้อเจื้อ
บ่ใจ้ฮู้จัก
มึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อู้กั๋นก๋างกองหั้นกูหัน
บ่ใจ้ฮู้จัก
เปิ้นจะเล่าหัว เปิ้นจะ ถ้าเปิ้นมาบอก เด่นนภา เด่นรักอู้กับบ่าวเนอะ อย่าขี้ยายกะอีก
บ่ใจ้
ก็ถามเรื่องสตางค์กั๋น มึงมีลับลมคมในอีเด่น
บัดเปิ้นแบบมา เปิ้นมาถามตังค์ ปี้โอ ฟังดีๆ กะ ฟังดีๆ ลอ ฟังดีๆ
ถามตังค์นี่คือถามตังค์ไงได
เปิ้นมาถามตังค์ เข้าใจ๋ก่อ กำว่าถามตังค์อะ ปี้บ่เข้าใจ๋กำว่าถามตังค์กะ
กะเงินไง
ตังค์บ่ใจ้
เงินคำไง
เจ้า
เงินสตางค์ไง
ตังค์เนี่ย เปิ้นมาถามตังค์ไปบ้านปี้อ้อมซอย 4 เข้าใจ๋ก่อ ถามทาง
หนทาง
ถามหนทาง
แล้วมึงยังยิ้ม
ไปตังซ้าย ตังขวา
แล้วมึงยังมีความสุข ยิ้มฮ้องเพลงเข้ามาเนี่ย
ก็น้องมีความสุขวันเนี่ย
อ๋อ ลักอู้บ่าวขอเบอร์กั๋นแล้วเนาะ
เออ เงินเดือนน้องออกแล้ววันเนี่ย น้องก็เลยมีความสุข น้องฮ้องเพลงร้องผิดกะปี้
บ่ผิด กูถามมึงได้เนาะ กูใค่ฮู้ เฮ้อ แล้วแต่มึงเต๊อะอัน
เนี่ยเฒ่าเนี่ย เฮ้ย มาแกล้งเฮาดี อย่าอั้นล้ำเหลือ
กูฮู้ไปแล้ว แล้วแต่มึง
ว่าไปเลย
แต่นะ มึงนะอะ มึงตึงมีบ่าวแน่นอน
ว่าหยังว่าไปเลย อีตี้โอ จะไปว่าไปเลย บ่าวเบอร์ไหนมามี
เออ เรื่องมึงเต๊อะ
ตึงมื้อตึงวันนี่จะกิ๋นหยัง มันบ่ได้กิ๋น หื้อเอาตังค์มันมาเลี้ยงบ่าวหั้น